สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้นะคะ ต้องใส่แมสแบบดีๆนะนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีฟจะต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่อยากไปเลยเนาะโรงพยาบาล แต่ว่าวันนี้อีฟมีนัดกับคุณหมอนะคะ ก็คือมานัด ตรวจดูอาการนะคะ เพราะว่าอีฟรักษาตัวมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ดเดือนได้แล้วมั้ง เอ้ยเลยสิ ประมาณ หกเจ็ดแปดประมาณแปดเดือนได้นะคะ ที่หาหมออยู่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวอีฟจะต้องไปเจอ อาจต้องเจอคนเยอะหน่อยก็คือต้องใส่แมสที่แบบ โอ้หายใจไม่ออก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้นะคะเป็นตึกโรงพยาบาลราชวิถี ก็คือตึกนี้นะคะอีฟจะ ไปหาหมอที่ตึกนี้นะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นหกกันนะคะ อู้ใครโทรมา นึกว่าใครโทรมานะคะ เคอรี่โทรมาค่ะสั่งของไว้เดี๋ยวของไปส่งที่ห้องเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่โรงพยาบาลก็คือ เฮ้ยตึกใหม่ดีมาก คือคนไม่พลุกพล่านนะคะ วันนี้มีสาวเพื่อนจ้ะ ส่วนฝั่งนั้นก็จะมี เอส แอนด์ พี แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เดี๋ยวเรา จะไปขึ้นลิฟต์กันเลย ร้อนจัง ไม่มีคนเลยอะ โอ้โห คนเยอะมาก เยอะมาก วันนี้วันเสาร์ทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเอมก็อยู่ข้างในโรงพยาบาลแล้ว คนเยอะมากอะ แต่ว่าของเอมนะคะนะประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองนะคะก็น่าจะเสร็จก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม หายใจไม่ออก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่ที่ Terminal Twenty One นะคะ ก็คืออีฟไปหาหมอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ เอออีกสามเดือนก็จะเจอกับคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือน่าจะเดือนเดือนหมอนัดอีกทีหนึ่งก็คือเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งอาการของอีฟมันคือ อีฟมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนนะคะ ที่มันมากระปิดกระปอยคือ มาแบบ คือมาทุกวันกระปิดกระปอยนิดๆหน่อยๆจนแบบเกือบสองเดือนอะแล้วอีฟก็คิดว่า เฮ้ยมันน่าจะปกติแหละเพราะว่าอีฟเป็นคนที่ คือบางทีประจำเดือนแบบขาดขาดหายๆบ้างบางทีแบบเดือนหนึ่งยังไม่มาสองเดือนไม่มาอย่างเงี้ยแต่มันก็มาเองอะคืออีฟก็คิดว่าน่าจะเป็นการกิน อ่าการพักผ่อนของอีฟนะคะที่มันทำให้แบบเฮ้ยอะไร พวกประจำเดือนเนี่ยที่มันมันเลื่อนมาผิดปกติแต่คือ มันก็เป็นเรื่องปกติอะเออสำหรับอีฟอะนะคือแบบมันหายไปเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาเองเนาะแต่ว่าอ่าที่มีปัญหาจริงๆเลยก็คือประจำเดือนเนี่ยมาแบบกระปิดกระปอย แล้วแบบมา มานานมากจนแบบเกือบสองเดือนน่ะแล้วอีฟก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบเฮ้ยวันนี้ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็น่าจะเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบเกือบสองเดือนนี้ทิ้งทิ้งระยะเวลาไว้นานเกินนะคะแล้วอีฟก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ ซึ่งหมอเขาก็บอกว่าเฮ้ยโพรงมดลูกอะคือมันหนามากเลยคือมันต้อง ลอกมดลูกนะคะก็คือครั้งแรกเนี่ยหาหมอเสร็จหมอให้ให้ยามากินหนึ่งแผงก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบเฮ้ยประจำเดือนมันก็มาแต่ว่าพอไปหาหมอหมอนัดอีกทีหนึ่งหลังจากที่กินยาหลังจากเดือนนั้นแล้วก็ หมอก็ให้ยาอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะเม็ดสีฟ้าๆเนาะให้มากินสามเดือน ก็คือกินทุกๆวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบของเดือน แล้วก็คือก็หลังจากนั้นก็รอนะคะให้แบบประจำเดือนมาแล้วก็ อ่ารอบที่เท่าไรอะหนึ่ง สอง สามรอบที่สามก็คือหมอเปลี่ยนยาให้นะคะหมอให้มากินยาคุมเนาะแล้วก็คือสิ่งที่ได้มาคืออีฟอาการอีฟไม่มีอาการแพ้ไม่ไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนไม่อะไรนะคะแต่คือ สิ่งที่ได้ขึ้นมาคือรู้สึกว่าเฮ้ยผิวผิวก็ดีขึ้นนะแล้วก็หนวดเอ่อหนวดอีฟจะมีหนวดนิดๆหน่อยๆนะคะปลายๆเนาะแล้วก็แบบพวกตามขนแขนอีฟเป็นคนที่ขนแขนเยอะแต่คือแบบพี่ที่ทำงานก็ทักนะคะว่าเฮ้ยขนแขนแบบดูดูบางลงดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะเป็นผลพวงจากการกินยาคุมตัวนี้นะคะซึ่งเอออีฟว่ามันมันก็โอเคแล้วอีฟก็ไม่มีอาการแพ้อะไรด้วยอีฟก็เลยแบบ เนี่ยวันนี้ที่ไปหาหมอหมอก็ให้มาเพิ่มมาอีกสามเดือนนะคะแต่แบบหมอให้มาสี่กล่องเหมือนคราวที่แล้วเลยหมอบอกว่านัดสามเดือนนะคะแต่หมอก็ให้มาสี่กล่องก็คือยังเหลือที่ห้องอีกตั้งกล่องหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ก็มาได้มาอีกสี่สี่แผงด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยววัน เดือนเดือน กันยายนก็ต้องหาหมออีกรอบหนึ่งก็คือ หมอบอกว่าถ้าน้ำหนักลดลงได้ประมาณ ถ้าตอนนี้ <chuckles> ตอนนี้ก็คือมันก็ลดลงเยอะแล้วแหละแต่ว่าหมอบอกว่าถ้าลดลงได้อีกประมาณห้าหกโลเงี้ยหมอก็จะให้หยุดกินยานะคะแล้วก็ดูอาการว่าเฮ้ยมันมันจะมาปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คืออยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆนะคะที่เป็นผู้หญิงทุกคนเลยที่มีอาการแบบเนี้ยคืออย่าไปอายนะคะที่จะไปหาหมอ เราควรจะไปหาหมอนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสุขภาพของเราเองอย่าไปอายนะคะก็คือตอนแรกอีฟก็อายเหมือนกันแหละแล้วก็แบบ อีฟเคยอีฟเคยไม่สบายอยู่รอบหนึ่งแล้วแบบไปโรงพยาบาลเอกชนอย่างเงี้ยคือหมดหมดเงินหลักหมื่นเลยมันก็แบบ ก็แพงไปแล้วพอมันมีปัญหาปุ๊บเราก็เลยโอ๊ยแบบเราก็ไม่อยากไปหาหมออะไรเงี้ยเรากลัวแพงแต่ว่า อันที่อีฟไปเนี่ยอีฟไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะอีฟใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะซึ่ง ครั้งแรกที่ไปอะคือก็ ก็ไม่แพงนะคะ จ่าย จ่ายไม่ถึงร้อยมั้ง แต่ว่ารอบที่สองรอบที่สามที่ไปเนี่ย คือพอหมอเปลี่ยนตัวยาปุ๊บ คือราคามันก็แพงขึ้น แล้วก็หมอบอกว่ามัน มันเบิกไม่ได้นะคะ ใช้สิทธิประกันสังคมเบิกไม่ได้ แล้วก็จ่ายเอง เราก็จ่ายไปประมาณพัน พันสอง พันสาม เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ก็ใครที่มีปัญหานะคะ แบบนี้นะ พวกประจำเดือนกระปิดกระปอย หรือประจำเดือนมาผิดปกติอะไรเงี้ย สังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูค่ะ คุณหมอเขาก็จะแนะนำเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย คือเวลาเราไปหาหมอเนี่ย เราอย่าไปปกปิดหรือแบบ เฮ้ย แบบอายเขิน แล้วแบบเราไป ไป ไปให้ข้อมูลผิดๆ แบบสมมุติหมอถามอีกอย่างหนึ่ง เราก็แบบโกหกไปอีกแบบหนึ่งเงี้ย คือมันก็จะทำให้การวินิจฉัยโรคของเรานะผิดพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือหมอถามอะไรมาเราก็ตอบไปตรงๆเลยค่ะ ไม่ต้องอายค่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวอีฟก็ขอตัวไปหาอะไรดื่มนิดๆหน่อยๆนะคะ มานั่งชาร์จแบตที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวก็กลับห้องนะคะ เพราะว่า เออตอนนี้แดดมันยังร้อนอยู่เลย ยังขี้เกียจกลับห้องอยู่ แบบนานๆทีได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดินเล่นดูนู่นดูนี่บ้างเปิดหูเปิดตานะคะ โอเค ยังไงก็อยากฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปกันแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ